สาม สอง หนึ่ง
หนึ่งไปหนึ่งผ่าน ถอยสอง เปลี่ยนโหมด
บ้านโคกทมยังไม่ออกครับเมืองน้อยเข้ามาจุดสตาร์ทของออโต้แล้วนะฮะ มาดูจุดสตาร์ทของออโต้ retire ครั้งที่หนึ่ง เมืองน้อยยังอยู่ที่จุดสตาร์ทออโต้ ส่วนโคกทมในจุดที่ manual อยู่ยังเดินทางไม่ถึงที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ แต่มีโอกาสเหมือนกันนะครับลักษณะนี้นะมีโอกาสมากเลยนะครับ ที่จะทำให้โคกทมนั้น เข้าไปก็ได้นะครับบอกไม่ถูกนะฮะ ถึงรีโมทไม่ดีแต่มาดูดีครับโคกทมเป็นจุดสตาร์ทของออโต้แล้ว ส่วนเมืองน้อยยังวิ่งอยู่ที่จุดสตาร์ทอยู่เหมือนเดิมครับจะเป็นผลยังไงมาดูกลับมาดูที่หนึ่งแล้วสำหรับ เมืองน้อยเมืองน้อยมาจุดที่สอง ครับ สี่แล้วครับเมืองน้อยมาห้า ห้าแล้วนะครับหก หกมาเจ็ดครับเจ็ดไปแปดเมืองน้อยว่าไงเมืองน้อย เมืองน้อยมีโอกาสนะเมืองน้อยเก้าครับ สิบครับสิบเอ็ดแล้วก็ยังไงครับเป็นยังไงครับว่าไม่ได้ครับกลับคืนไปอีกเหมือนเดิมครับมาดูครับมาดูโคกทมโคกทมไปแล้วโคกทมไปอีกแล้วยาวครับโคกทมโคกทมมีโอกาสที่ชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไปได้มาดูครับช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยครับว่าเมืองน้อยหรือโคกทมใครเข้าครับโคกทมครับโคกทมไปแล้วครับโคกทมครับไปแล้วครับโคกทมเมืองน้อยเป็นกำลังใจให้โคกทมไม่ยังไงโคกทมโค้งสุดท้ายโคกทมไม่ยังไงโคกทมไม่ยังไง